ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มาฟังเรื่องของคุณพลอยก่อน ชื่อเรื่องเนี่ยผมนึกถึงภาพบางภาพเอาไว้ นะครับ ประสบการณ์ของคุณพ่อครับ คุณพ่อน้องพลอยเกิดขึ้นในห้องเช่า 7-8 ปีที่แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าภาพที่ผมคิดเอาไว้จะตรงกับที่คุณพลอยเล่าหรือเปล่า คุณพลอยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป๋า
คุณพลอยครับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณพ่อ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นางในฝัน
ใช่ค่ะ
เชิญเลยฮะเรื่องเกิดอะไรขึ้น
ก็คือว่าย้อนกลับไปเมื่อ7-8 ปีก่อนนะคะ
ฮะ
ช่วงนั้นเราก็ยังเด็กก็คือเราก็ไม่ได้รู้เรื่องแต่แรกมารู้อีกทีก็คือตอนที่คุณพ่อกำลังจะบวช
ฮะ
ใช่เราก็เลยว่าอ้าวทำไมถึงบวชอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยไปถามย่าย่าเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ฮะ
คือหนูว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะเรื่องอาจจะแลดูเวอร์ถ้าบางคนฟังแล้วเอ้ยเวอร์ไปหรือเปล่า แต่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็คิดซะว่าหนูมาเล่านิทานให้ฟังแล้วกันค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันแล้วก็ฟังเขามาอีกที
เยี่ยม อ่า ครับ
โอเคหนูเริ่มเลยนะคะ
ครับผม
คืออย่างนี้ค่ะคือคุณพ่อหนูอะค่ะเขาทำธุรกิจที่ว่าแบบเดินทางต่างจังหวัดบ่อยหรืออยู่ในจังหวัดแต่อาจจะอยู่คนละพื้นที่ทำให้เขาอะค่ะจำเป็นต้องไปเช่าห้องอยู่ แล้วบังเอิญนะคะเขามีทำธุระที่จุดๆนี้พอดีภายในจังหวัดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
เขาก็เลยไปหาห้อง แล้วก็ไปเจอกับห้องเช่าห้องเป็นห้องแถวอะค่ะเรียงแถวกันห้าห้อง
ฮะ
แล้วก็มันจะมีคนอยู่อะค่ะเป็นเขมรที่เขาไว้มากรีดยางกลางคืนนะคะอยู่ห้องนึงซึ่งเขาจะอยู่ห้องริมสุด
ฮะ
แล้วบริเวณรอบๆห้องแถวอะค่ะข้างหลังห้องแถวอะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน โรงกล้วยอะค่ะแล้วข้างหน้ามันก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าป่ายางเดี๋ยวหนูส่งรูปประกอบ แบบเรื่องให้ป่าดูป่าจะได้เข้าใจอันนี้หนูเอามาจากใน Google Earth นะคะ
ครับ
ค่ะเป็นสถานที่เกิดเหตุที่จริงณปัจจุบัน ก็คือว่าแต่ตอนนั้นนะคะสภาพห้องมันจะยังไม่ดีก็คือว่าเขาไม่ได้ทาสีใหม่อะไรขนาดนี้ค่ะ
ครับ
แล้วตอนที่คุณพ่อไปถึงอะค่ะเขาก็ติดป้ายให้เช่าพ่อเขาก็โทรไปตามเบอร์ที่เขาทิ้งไว้
ครับ
ก็มีคุณป้าคนหนึ่งอะค่ะรับสาย เป็นคุณป้าวัยกลางคนเขาก็มาดูอะไรแบบนี้ค่ะ พ่อเขาก็เลยบอกว่าเขาอยากเช่าห้องกลางเพราะห้องกลางอะ มันแลกว้างกว่าทุกๆห้อง
ครับ
ป้าเขาก็เลยบอกว่าอ๋อห้องกลางไม่ได้เปิดให้เช่า ห้องอื่นเช่าได้หมดเลยยกเว้นห้องกลางเขาเก็บไว้แต่เขาไม่ได้แจ้งเหตุผลนะคะว่าเขาเก็บไว้ทำไม
ครับ
คุณพ่อเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเอาห้องติดห้องกลางก็ได้ไม่อยากอยู่ห้องริมมันและโล่งๆใช่ค่ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะ คุณพ่อค่ะเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเช่าเนี้ยสักเท่าไหร่คือเขาจะอยู่เฉพาะแบบช่วงกลางวันหรือจะเป็นช่วงที่ว่า ทำงานแล้วก็คือไปนอนพักอย่างเดียวค่ะแต่เวลาเขาไปอ่ะเขาจะมีเหมือนหลานนะคะ
ครับ
ไปอยู่เป็นเพื่อนคือเขาจะไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
ช่วงแรกๆที่อยู่ก็ปกติดีค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนช่วงหลังๆอะค่ะคุณพ่อเริ่มไปนอนบ่อยขึ้น แล้วก็มีบ่อยครั้งที่ไปนอนคนเดียว แล้วก็ทุกๆครั้งที่นอนคนเดียวอะค่ะ
ครับ
มันจะมีเสียงเหมือนคนนะคะ ทุบกำแพงห้องเข้าใจอารมณ์ห้องแถวไหมคะกำแพงมันจะเป็นกำแพงร่วม
อา ครับ
ซึ่งห้องกลางอะค่ะมันจะอยู่ตรงกับหัวนอนคุณพ่อพอดี
ครับ
พ่อหนูก็คือห้องแถวมันจะเป็นลักษณะคือโล่งไปเลยพอเราเปิดประตูมันจะเป็นประตูเหมือนประตูม้วนนะคะที่จะลากขึ้นลากลง
ครับ
ก็คือพอเปิดประตู เข้าไปก็คือเจอห้องน้ำแล้วก็เป็นที่โล่งๆเลยค่ะ
ครับ
ไม่มีห้องไม่มีอะไร พ่อเขาก็ปูผ้านอนปกตินะคะเขาบอกว่ามันมีเสียงเหมือนคนนะคะทุบ เอามือทุบกำแพง
อืม
ที่อยู่บนหัวนอนคุณพ่อค่ะ
ครับ
ทุบเกือบเกือบทุกวัน จน คุณพ่อค่ะเขาเริ่มแบบนอนไม่ได้ที่แรกอะที่เขาคิดไว้คือคิดว่าจะเป็นพวกเขมรเพราะว่าเขาอยู่กันหลายคนเขาอาจจะแบบว่าไปกรีดยางกลางคืนแล้วก็เหมือนว่า สร้างแบบเสียงสร้างอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็เลย
ครับ
รำคาญเขาก็เลยขอป้าเจ้าของห้องอะค่ะ
ครับ
ย้ายได้ไหม ย้าย
ซึ่งไอ้ห้องที่เป็นต้นเสียงเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นห้องที่เขาไม่ให้เช่าถูกไหม
ใช่ค่ะแต่คือคุณพ่อเขาไม่ได้เอะใจไงคะว่ามันจะเป็นห้องนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเราอยู่ในห้องอะเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเสียงมันมาจากไหนแต่เรารู้ว่ามันอยู่หัวนอนเข้าใจใช่ไหมคะ
อา ครับครับ อา ครับ ครับเข้าใจ
ใช่แล้วประกอบกับว่าแกก็ไม่อยากให้ตัวเองแบบคิดมาก
อืม
ก็เลยย้ายดีกว่าแต่ขอย้ายไปอยู่ห้องริมสุดนะ
อา ครับ
แล้วก็พอคุณพ่อย้ายไปอยู่ห้องริมสุดอะค่ะก็เหมือนเดิมก็คือแกก็ไปนอนบ้างไม่ไปนอนบ้างแต่ส่วนใหญ่จะไปช่วงกลางวัน
อืม ครับ
จนแกค่ะได้ไปนอนแบบจริงๆจังๆอะค่ะ คืนแรกที่แกไปนอนนะคะคือลักษณะห้องอะเปิดประตูหลังบ้านไปอะค่ะมันก็จะเป็นป่าเป็นสวนกล้วยเป็นสวนมังคุดค้าๆกันไปอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีบ่อน้ำใหญ่ที่เป็นบ่อน้ำแบบเขาขุดสระแบบลึกมากอะค่ะน้ำจะเขียวเลยข้างล่าง
เออ
แล้วเขาก็จะมีเหมือนปั๊มอะไว้ดูดน้ำขึ้นมาใช้
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ แล้วห้องมันก็จะอับชื้นคือมันร้อนนะคะเวลาพ่อเขานอนอ่ะเขาก็จะเปิดประตูหลังบ้านทิ้งไว้เพื่อจะให้ลมแบบมันเข้าแล้วก็ปิดมุ้งลวดกันยุง
ครับ ครับ อืม
คืนแรกที่คุณพ่อได้นอนคนเดียวแบบนอนจริงๆก็คือแบบ ไปนอนตอนหัวค่ำ แกบอกว่า ประมาณช่วงตี 2อะค่ะ แกฝัน เดี๋ยวหนูจะบอกค่ะว่าทำไมแกถึงรู้ว่าเวลาเป็นเวลานี้
ครับ
ก็คือแกฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงอ่ะคือแกไม่เห็นหน้าหรอกค่ะแต่แกรู้ว่าเป็นผู้หญิงลักษณะคือเป็นเงาดำๆ
ครับ อืม
ดำทั้งตัวเลย
ครับ
แกไม่เห็นเลยว่าใส่เสื้อผ้าอะไรหน้าตาเป็นแบบไหนแกเห็นแค่ว่าผมยาวแล้วก็มีลูกตาแล้วก็ใส่ผ้าถุงแต่มันดำทั้งตัวเลยอะค่ะ
ครับๆ
เขาคลานเข้ามาจากทางหลังบ้าน
อืม
เขาก็คลานมาเรื่อยๆคือเขาคลานช้ามากเลยแต่สายตาเขาอะคือจ้องมาที่คุณพ่อตลอดในความฝันนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็คลานคลานคลานมาเรื่อยๆแล้วเขาก็เหมือนไต่ขาคุณพ่อขึ้นมาค่ะค่อยๆจับขาทีละข้างทีละข้างขึ้นมา
เออๆๆ
ขออนุญาตนะคะคือเขาเอามือค่ะเท้าไปที่ตรงนั้นของคุณพ่อค่ะ
ครับ
จนคุณพ่อรู้สึกจุกมาก
ครับ
จุกจนสะดุ้งตื่นนะคะ
ครับ
เขาก็ตื่นมาคือเขาก็เหงื่อแตกเลยเขาก็เลยดูเวลา 02:25
ครับ
เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็นอนต่อถึงเช้าปกติ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้นอนที่ห้องนะคะเขาก็แบบไปบางทีก็กลับบ้านบางทีก็ไปทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
จนเขาวนกลับมานอนที่ห้องอีก ก็เกิดเหตุการณ์แบบเดิมอีกก็คือเขาฝันถึงผู้หญิงคนนี้ค่ะซ้ำๆเขาก็มาทำแบบเดิมแล้วคุณพ่อก็ตื่นแบบเดิมในเวลาเดิมทุกวัน
ครับ เฮ้ย
ก็คือ 02:25
เฮ้ย
ใช่ค่ะ จน คือช่วงนั้นนะคะหนูต้องบอกก่อนว่าป้าเจ้าของห้องอะค่ะเขาก็แปลกมากก็คือเขาไม่ค่อยมาเก็บค่าเช่า
อืม
2-3 เดือนเขาจะมาสักทีนึง
ครับ
บางทีค่าน้ำค่าไฟอะก็คือมันจะแยกจาก ค่าห้องอะค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยมาเก็บ
ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เก็บเหรอ
ใช่ค่ะเขาก็ไม่ค่อยมาเก็บเขาก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นพ่อบางทีเขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมป้าแกไม่มาเก็บค่าน้ำค่าไฟหรือค่าเช่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรคงคิดว่าป้าแกคงแบบไว้ใจเราเพราะว่าเราก็จ่ายตรงตลอดเราไม่เคยมีปัญหาครั้ง 3-4 เดือนเวลาแกมาเก็บทีเราก็จ่ายเป็นก้อนอะไรแบบนี้ค่ะ
อา อาๆ
ค่ะ จนมันพีคตรงที่ว่าคุณพ่อวันนั้นคุณพ่อมานอนอีกเหมือนเดิมค่ะ เขาก็ฝันเหมือนเดิมค่ะแต่ทีเนี้ยค่ะมันแปลกตรงที่ว่า แกตื่นขึ้นมา มันมีรอยน้ำอะค่ะมาจากหลังบ้าน มาถึงตรงเสื่อที่แกนอนนะคะ
เออ ครับๆ
ใช่ แกก็หนูพูดแล้วหนูขนลุกแล้วแกก็ตกใจตื่นเพราะว่า แกเอามือไปค้ำแล้วแกว่ามันเปียกเป็นเมือกๆแกก็เลยเปิดตรงข้างๆที่แกนอนนะคะเหมือนแกตกใจตื่นค่ะแกฝันเหมือนเดิมเลยค่ะผู้หญิงคนเดิมมา
ตรงไหน ครับ ครับ
หนูเล่าตกไปนิดนึงคือผู้หญิงคนเดิมเข้ามาแต่ในฝันครั้งเนี้ยเขาแปลกกว่าทุกครั้ง เขาคลานมาเหมือนเดิมค่ะแล้วเขาก็มองหน้าคุณพ่อพอเขาคลานมาเรื่อยๆจนมือเขามาจับที่ตรงนั้นคุณพ่อค่ะ
อืมๆ
แล้วเขาก็มองแล้วเขาก็โยกหัวซ้ายโยกหัวขวา เหมือนเขาสงสัยอะค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ถามคุณพ่อว่าคือเขาไม่ได้พูดออกเสียงคุณพ่อบอกว่ามองเขาคือไม่สามารถละสายตาจากเขาได้เลยเพราะว่ามันตาประสานตาหน้ามันอยู่ต่อหน้ากันนะคะ
ครับ
เขาก็เหมือนมีเสียงถามคุณพ่อว่าเห็นด้วยหรอ
อืม
แล้วคุณพ่อเขาก็ไม่สามารถพูดหรือตอบอะไรได้ค่ะ
ครับ
เขาก็เหมือนเดิมคือเขาก็ค่อยๆถอยถอยถอยแล้วเขาก็คลานถอยหลังออกจากช่องที่เขามาค่ะออกไป
คลานถอยหลังเหรอ
ใช่ค่ะเขาตอนเขามาเขาก็คลานเข้ามาตอนเขากลับเขาก็คลานถอยหลังกลับ
เออ
ใช่เขาก็ออกไปจากช่องที่เขาไปแล้วคุณพ่อเขาก็ตกใจตื่น แล้วเหมือนคนพอมันตกใจตื่นปุ๊บมือมันก็ต้องวางข้างตัวถูกต้องไหมคะเวลาเราลุกนั่งอะค่ะแล้วนอนบนพื้นนะคะ
ครับ ครับ
เขาก็เลยเปิดไฟ เขาก็มือเขาอะมันไปโดนน้ำเมือกๆเขาก็เลยเปิดไฟดูก็คือว่าลักษณะห้องตอนนั้นนะคะมันยังไม่ได้ปูกระเบื้องมันเป็นปูนเปลือยแล้วเวลามันเปียกอะค่ะมันจะเป็นรอยน้ำใช่ใช่แกก็เห็นแบบเป็นรอยน้ำอะค่ะเป็นรอยเป็นทางเลยจากหลังบ้านอะมาถึงเสื่อที่แกนอนนะคะ
ครับ ครับ
แกก็กลัวแรกแกก็กลัวแกก็บอกว่าเริ่มไม่ใช่ละ แกก็เลยโทรไปที่ป้าเจ้าของบ้าน
ครับ
ว่าแกเจอแบบนี้ค่ะป้าแกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกก็เขมรมันก็มาอยู่กันมันก็ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นมีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
พอคุณพ่อเขาก็เชื่อนะคะก็คือไม่อยากคิดมากค่ะเพราะว่าเรายังต้องอยู่ตรงนี้ต่อแล้วคือห้องมันถูกมาก
ครับ
แล้วบรรยากาศมันก็ดีมากเพราะมันไม่มีเหมือนรถวิ่งผ่านอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมครับ
ใช่จนเขาเจอหนที่สองค่ะ ก็เหมือนเดิมแต่ครั้งเนี้ยเขาไม่ได้ฝัน เพราะว่าเขานอนไม่หลับ
ครับ
เขาหลับตาแต่เขาไม่หลับอ่ะป๋าเข้าใจไหมคะแบบคนหลับตาพยายามจะให้ตัวเองหลับว่ามันไม่หลับอะค่ะ
อา ครับเดี๋ยวนะ
เวลา
คุณพลอยซึ่งทุกครั้งจนถึงครั้งล่าสุดเนี่ยก็เป็น 02:25ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเวลาเดิมทุกๆวันจนคุณพ่อเขาระแวงแล้วอะค่ะ
อา
กลายเป็นว่านอนไม่หลับ
ครับ
เขาก็เลยเหมือนดูเวลาค่ะ เขาก็มาจริงๆค่ะ
โอ๊ย
เสียงมุ้งลวดอะค่ะมันขูดกับพื้นนะคะคือ
ถูกเปิดเหรอ
แล้วเขาใช่ค่ะแล้วเขาก็ค่อยๆเข้ามาเขาก็เหมือนตาจ้องตาค่ะ
ครับ
ตอนนั้นอะคือความรู้สึกคุณพ่ออะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถขยับตัวได้ หรือเขาไม่สามารถที่จะพูดจะอะไรได้เลยลุกก็ไม่ได้นอนเหมือนคนตัวแข็งอะค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
เขาก็มองคือเหมือนลูกตาเขากลิ้งได้อย่างเดียวอะเขาก็มองผู้หญิงคนนั้นอะคลานเข้ามา
อืม
คลานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มาขึ้นคร่อมเขาเหมือนเดิม
อืม
เขาก็ทำเหมือนเดิมค่ะเขาก็เอาเหมือนเขามองหน้าคุณพ่อแล้วเขาก็สงสัยเขาก็โยกหัวซ้ายโยกหัวขวา
เออ
แล้วเขาก็ถามเหมือนเดิมค่ะว่าเห็นด้วยเหรอเห็นไหม
ฮะ
คุณพ่อค่ะด้วยความที่เขาไม่ไหวแล้วอะค่ะ เขาก็เหมือนใช้เฮือกสุดท้ายของตัวเองอะ
ฮะ
สะบัดแล้วหลุด เขาก็กลับบ้านเลยเขาก็ลุกคือห้องก็ไม่ปิดเขาจับกุญแจรถได้เขาขึ้นรถเขาขับรถกลับบ้านเลยค่ะ
ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ที่ห้องถูกเปล่า
อันนี้หนูไม่ได้ถามเหมือนกันค่ะว่าเขาคือตอนที่เขาหลุดออกมาแล้วอะว่าผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ไหมเพราะตัวเขาเองคือเขาคว้ากุญแจรถได้เขาดิ่งเลยอะ
ฮะ
ใช่คือเขาดิ่งขึ้นรถแล้วเขาก็ไม่หันกลับไปมองห้องเขาก็ไม่ปิดนะคะ
อา
เขาก็ปล่อยไว้งั้นเลยเขากลับบ้าน พอมาถึงที่บ้านเนี้ยค่ะมันดึกไงคะช่วงมันตี 3ตี 4แล้วค่ะคนที่บ้านเขาก็ตกใจคุณพ่อแกก็ตัวสั่นมาเลย
ฮะ ฮะ
แล้วก็เลยตัดสินใจโทรไปที่เจ้าของบ้านอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกแกว่าไม่ไหวแล้วคือเจอแบบนี้ไม่ไหวแล้วบอกมาเถอะมีอะไรคือคนอยู่ก็อยู่ไม่ได้
อืม อืม ฮะ
อะไรแบบนี้ค่ะป้าเจ้าของบ้านนะคะแกก็เลยยอมบอก
อืม
ว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็คือว่ามันเป็นสวนยางเขมรนะคะเขาจะชอบมาเช่าห้องเนี่ยกรีดยางกันเยอะ
ครับ ครับ
ห้องกลางค่ะมันเคยมีผู้หญิงเขามาอยู่ผู้หญิงที่เป็นเขมรนะคะ
ฮะ
เขามาอยู่สองคนกับผัวเขา
ฮะ
แล้วห้องริมอะค่ะก็จะมีเขมรเหมือนกันที่มาอยู่แต่จะมาอยู่กันสองคนกับเพื่อนแต่เขาไม่ได้รู้จักกันนะคะ
ครับ
แล้วคือผัวเขาอะค่ะไปกรีดยาง แล้วเขมรห้องที่คุณพ่ออยู่ตอนปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ฮะ
เหมือนไปไล่ข่มขืนเขาบุกเข้าไปข่มขืนเขา
ฮะ ฮะ
เขาก็เลยวิ่งทะลุหลังบ้านนะคะ
ฮะ
วิ่งออกไปแล้วก็คือเขาไม่ได้ตอนแรกเขายังไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
ครับ
เขาไปตกบ่อหลังบ้านนะคะที่หนูบอกค่ะ
อา เออๆ
ใช่กว่าคนจะไปเจอก็คืออืดแล้ว
อืม
ใช่แล้วก็คือเขมรสองคนนั้นค่ะก็จับไม่ได้เพราะว่าพอคืนเกิดเหตุปุ๊บเขาก็หนีไปเลย
ฮะ
ก็เลยเราก็เลยสันนิษฐานกันว่าเขาน่าจะเหมือนว่ามาดูหรือเปล่าว่ายังอยู่ไหมว่าใช่คนที่ทำร้ายเขาไหม
อา
ประมาณนี้ค่ะคุณพ่อเขาก็เลยตัดสินใจบวชให้7 วัน
ฮะ
เนี่ยค่ะเรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะป่า
อ๋อ ใครแนะนำให้คุณพ่อไปบวชอะหรือคุณพ่อรู้สึกแบบนั้นเอง
ค่ะก็คือแกก็กลัวค่ะ
เออ
เพราะแกโดนทุกวันอะ
อืมแต่เนื้อตัวคุณพ่อไม่ได้เปียกไม่ได้อะไรถูกเปล่าคือตื่นขึ้นมา
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะปกติ
แล้ว แล้ว ท้ายที่สุดก็ไม่มีคืนไหนวันไหนที่เห็นหน้าถูกไหมแต่รู้ว่าลักษณะเป็นแบบนี้เห็นลูกตาเห็นอะไร เห็นผม
ใช่ค่ะรู้ว่าเป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุงแล้วก็คลานมาแต่ลักษณะตอนที่คลานมาคุณพ่อบอกมันเป็นสีดำเลยเหมือนกลุ่มก้อนควันดำๆอะค่ะแต่
อา เออๆ
มันเป็นรูปร่างคนที่มาแต่สุดท้ายคือครั้งสุดท้ายที่เจอคือเห็นด้วยตาเนื้อคือเป็นคนมาเลยแต่คือเป็นสีดำทั้งตัวค่ะ
ครับๆ
แล้วก็คลานมาเหมือนเดิมจากหลังบ้านนะคะ ทีนี้คือมาโดนตัวเขาว่าเขารู้สึกได้เลยว่ามันหนักมากๆจนเขาลุกไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อ ครับๆ
เขาก็เลยคิดว่าอ๋อที่ผ่านมาเขาไม่น่าจะฝันแล้วแหละเพราะว่าเขาเจอแบบนี้ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะป๋า
คือตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งสุดท้ายที่แบบวิ่งหนีกลับบ้านเนี่ย ภาพเดียวกันหมดถูกเปล่าเพียงแต่ว่าเออ
หมดเดียว ใช่ค่ะคนเดียวกันหมดเลย
โอ้โฮน่ากลัว
ใช่ค่ะ
เขาก็ <tsk> ไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ นี่มัน
หนูก็ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าป้าเจ้าของห้องอะลักษณะการพูดแกหนูเคยเจอแกทีนึงเหมือนว่าตอนนั้นที่ไปช่วยกันขนของอะค่ะ
อืม ครับ
แกก็เหมือนหน้าตาแกแล้วเศร้าๆเหมือนแกก็หวาดระแวงเพราะว่าหนูดูจากลักษณะห้องอะค่ะ มันไม่มีคนไปเช่าเลยอะค่ะคือเขมรอะที่ไปเช่าอยู่อะเขาก็ทำงานคือเขาไปตัดยางช่วงตี
เออ
2กว่าเขาจะกลับก็คือตี 5ค่ะ
ครับ
คือเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเจอผู้หญิงคนนี้แน่นอนเพราะว่าเขากลับตอนเช้ากันนะคะ
เออ
ใช่จนปัจจุบันเนี้ยค่ะห้องก็ยังว่างอยู่ที่หนูส่งให้ป่าดูก็ยังติดป้ายขึ้นห้องว่างอยู่
ใช่ๆ ครับ แล้ว คุณพลอยแล้วไอ้เสียงที่คุณพลอยเล่าให้ฟังว่าตอนคุณพ่อไปนอนแรกๆที่มันตึงๆๆๆนี่คือเสียงอะไร
คือเขาผู้หญิงอะค่ะเหมือนเขาขอความช่วยเหลืออะค่ะเขาทุบ คือประมาณว่าไม่มีใครช่วยเขาไหมแต่คือสิ่งที่เขาทุบไปจริงๆแล้วเขาทุบออกมาจากในห้องน้ำเขาวิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำก่อน
ห้องน้ำคือห้องน้ำไอ้ที่หลังแรกถูกเปล่าก่อน
ที่หนูฟัง หลังกลางอะค่ะ
หลังกลางอา
ใช่แล้วคือเขาก็ทุบเหมือนเขาก็ทุบแบบคิดว่าข้างห้องมีคนอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืมๆ
แล้วคุณป้าเขาก็เหมือนว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าลักษณะศพที่เจอในน้ำก็คือเหมือนเขาก็ตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอะก็คือเล็บตามเล็บมือเขาก็มีแต่ขี้ดินจากกำแบบ
ครับ อาๆ
ที่มันเป็นบ่อป้าเคยเห็นบ่อที่มันลึกๆไหมคล้ายๆเขาขุดดินขายอะค่ะคล้ายๆเป็นผาอะค่ะ
อา อาเป็นจะเป็นก้นกระทะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ
เออ เออ
แต่ว่ามันไม่มีมันแบบยังไงมันไม่ได้มีเนินอะค่ะคือมันลงไปมันก็เป็นบ่อลงไปเลย
ครับ ครับๆ
ใช่ เหมือนเขาก็เอาตัวรอดอะค่ะแต่ก็ไม่รอดเขาก็เสียชีวิตในบ่อกว่าคือสามีเขาก็กลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม ครับ
เขาก็หากันไม่เจอจนมาเจอก็คือประมาณ3-4
ครับ
วันแล้วค่ะก็คือลอยอยู่ในบ่อ
แสดงว่าเหมือนเขาตั้งใจจะมาให้คุณพ่อของคุณพลอยช่วยหรือเปล่า เพราะว่ามันเปิดมาตั้งแต่ฉากของการขอความช่วยเหลืออะ
ก็ไม่รู้อีกนะคะป๋าเพราะเขาไม่พูดเขาถามแค่ว่าเห็นเขาไหม
เนาะ เออ
ใช่ค่ะ
เออ มันแปลกเขาอาจจะไม่ได้ทำพิธีสวดถอนพาดวงวิญญาณกลับอะไรแบบนั้นเนาะ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าป้าแกค่ะก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วลักษณะป้าแกคือเหมือนแบบเซ็งอะค่ะว่าใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ใช่แค่คุณพ่อที่มาอยู่แล้วโดนแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้ใช่คนแรก
เออ
เพราะว่าซอยที่จะเข้าห้องเช่าอะค่ะเขาจะมีร้านค้า
ครับ ครับ
ตอนที่เราไปซื้อของเนี่ยค่ะเขาก็ถามเหมือนกันว่ามาเช่าห้องอยู่หรออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา
แม่หนูเขาก็บอกว่าใช่มาเช่าห้องอยู่ตรงนี้วันแรกที่ไปช่วยคุณพ่อเขาหยุดไอ้ขนของเข้าอะค่ะ
ครับ
อ่าป้าแกก็มองแปลกๆแล้วนะคะ
ครับ
แต่ป้าแกก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่าเขาคงจะโดนกันมาหลายคนแล้วค่ะแต่บังเอิญก็พ่อคุณพ่อก็ไปเป็นหนึ่งในนั้นกับเขา
อืม
ค่ะ
แม่ คือถ้าเกิดแกทำพิธีอะไรให้มันแบบ เป็นเรื่องเป็นราวนะก็น่าจะสงบอะน่าจะเงียบ
ค่ะ ก็คงจะอย่างนั้นนะคะแต่หนูก็คิดนะคะว่าหรือว่าจะเป็นเพราะว่าจับเขมรสองคนที่ทำเขาไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งที่เขามาเขาก็จะทำลักษณะเดิมอะคือเหมือนเขามองหน้าเขาสงสัยพอไม่ใช่เขาก็ถอยหลังกลับ
อืม อ๋อ โอ้น่ากลัวตรงนี้สิ
ใช่ค่ะ ก็สงสารเนาะป่าเนาะ
น่ากลัวตรงนี้ ใช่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 
แต่เราก็กลัวค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
มันก็ต้องกลัวแหละเพราะว่ามันของมองไม่เห็นนะคนกับผีมันจะอยู่ด้วยกันยังไงอะถ้าเห็นขนาดนั้นแล้วมันก็ อยู่ไม่ได้อะเออ
ค่ะป่า
โอเค ขอบคุณมากคุณพลอยแล้วช่วงนี้คุณพ่อก็ยังเดินทางไปต่างจังหวัดเหมือนเดิมลักษณะงาน
ค่ะป่า อ๋อตอนนี้ไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วค่ะเพราะว่าตั้งแต่โควิดมามันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อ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  โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะป๋า
ครับสวัสดีครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ